คายอ้อที่มึงเสือเนี่ย มันก็แค่คำคนออกมาล้างสมองซุมสู
รีวิวคายอ้อแบบไม่กัก คนอื่นรีวิวมาเยอะแล้ววันนี้ลุงจะมารีวิวคายอ้อแบบไม่กักรวมทั้ง เอาคลิปที่ศิลปินดาราดัง รีวิวให้ด้วยว่าหนังเรื่องนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวมีคลิปให้ดู ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเนี่ยเนี่ยช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยให้ลูกสาวนะครับ มาลัยลูกสาวเดือนนี้ได้ไม่เยอะเนาะสำหรับลุงเนาะแต่ พี่พรชัยไลฟ์สดกันหลักแสนไปแล้วแสนห้าพันสองร้อยยี่สิบสี่มั้งถ้าจำไม่ผิด สุดยอดสุดยอดนะครับ คายอ้อ เป็นหนังอีสานทำเงินเรื่องหนึ่งนะครับ นี่ทะลุห้าสิบล้านไปแล้ว ทะลุห้าสิบล้านไปแล้วนะ ก็เหลือแต่ว่าจะถึงร้อยล้าน วันไหน แล้วก็วันนี้จะมารีวิวกันแบบไม่กักเลยนะครับไม่กักเลย เพราะว่า ถ้ารีวิวไม่เป็นจริง ศิลปินดาราคงไม่พูดผู้กำกับดังคงไม่พูดแล้วก็ หลายๆคนคงไม่เข้าไปดู หลายๆคนคงไม่เข้าไปดู การรีวิวรีวิวจากความรู้สึกของแต่ละคนนะมันไม่เหมือนกันนะแต่ละคนแต่ละใครไปดูต้องไปดูถึงจะรู้ว่าจะเหมือนกันและมีตัวอย่างที่ทางเมเจอร์ เอาออกมาเปิดลุงก็ ทำคลิปเล็กๆๆให้ดูด้วยเพื่อที่จะให้เราที่ยังไม่ได้ไปดูเข้าไปดูไปสนับสนุนลูกสาวเนาะ รีวิวนี้เป็นรีวิวจาก หนังจริงๆ จริง ก็ จะดูได้แบบดูรีวิวนี้ได้แบบสบายใจต้องดู โดยน้ำตาไม่ไหลไม่แสบตานะสายตาเราแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับบางคนอายุเยอะก็ต้องใส่แว่นสายตาซื้อแว่นสายใช้แว่นสายตาตามท้องตลาด ทำให้สายตาเราเสียเร็วเพราะว่ามันไม่มีตัวกรองแสงแบบนี้เป็นเลนส์พลาสติกขาก็แข็งแข็งหักเปาะง่ายนะฮะ ลุงใช้แว่นอันนี้มาสี่ปีละ ใช้ดีเลยมาเล่าต่อบอกต่อนะ อยากให้ เอฟ ซี ของลูกสาวใช้ของดีจริงๆคุณภาพจริงๆนี่จากใจลุงนะ ลุงใช้มาแล้ว สายตาดีขึ้นเลยดีขึ้นนะสายตาไม่เปลี่ยนเร็วนานๆถึงจะเปลี่ยนนะสี่ปีแล้วคิดดูค่าสายตายังไม่เปลี่ยน เราเปลี่ยนมาใช้รุ่นนี้เหรอที่มีตัวกรองแสงทำให้ลดแสงเข้าตาเราถนอมดวงตาเราทั่วไปไม่มีอันนี้มีเห็นไหม เห็นไหมทั่วไปมันไม่มีอันนี้มีตัวกรองแสง เปลี่ยนไปที่นี่เลยหนึ่งเก้าเก้าส่งสี่เก้า หนึ่งเก้าเก้าส่งสี่เก้านะครับเอาของดีมาฝาก เอฟ ซี ลูกสาว ลุงคงจะไม่มาสร้างความเสื่อมเสียให้ลูกสาวแน่นอน เปลี่ยนเก้าเก้าส่งสี่เก้านะครับสายตา ก็ลุงเข้าไปดูนะครับ เนื้อเรื่องของหนัง รีวิวแบบไม่กักนะเนื้อเรื่องเดินเรื่องได้เข้าใจบทบาทของหนังได้แบบสิบเต็มสิบไม่หักเลยนะเนื้อเรื่องดีมาก เดินเรื่องได้ดีให้รู้จักคำว่าคายอ้อของคนอีสานแบบเต็มเต็มเลยดีกว่าว่าคืออะไรทำไมต้องมีคายอ้อผิดคายอ้อแล้วจะเกิดอะไรขึ้น จะเกิดอะไรขึ้นโดยใช้เรื่องราวของหนังมาแต่งเติมนิดหน่อย มันมันดูแล้วมันสุดดีอันนี้คือเรื่องเนื้อเรื่องสองนักแสดงแสดงได้เป็นธรรมชาติเขาเรียกเรียวหรือธรรมชาติมากๆเลยไม่ได้เหมือนท่องบทมาในหนังอะมันเป็นเหมือนกับแสดงเป็นตัวเองจริงๆน้อยเรื่องนะครับที่หนังจะแสดงแบบไม่ได้ท่องบทอะเป็นแบบตัวเองจริงๆเป็นแบบธรรมชาติจริงๆอันนี้ก็สิบเต็มสิบไม่หักอีกเรื่องเรื่องผีเรื่องผีที่ออกมาก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับดูได้สิบนี่ให้ แปดจุดห้า สิบให้ แปดจุดห้า เรื่องเรื่องผีนะออกมาปึ๊บฟับปึ๊บฟับไม่เยอะแต่ก็น่ากลัวทั้งดนตรีประกอบทั้งบรรยากาศทั้งแสงสีเสียงในฉากมันทำให้น่ากลัวแต่น่ากลัวไม่ไม่มากมายนักแต่ก็ขนลุกได้ขนลุกได้นะครับฉากที่เป็นมนต์ขลังก็คือฉากที่ลูกสาวคนที่เป็น เอฟ ซี น้องต้องบอกงี้อย่างลุงเนี้ยดูฉากที่ลูกสาวออกคือน้องหญิงออกนี่ขนลุกแทบทุกฉากนะครับทั้งเสียงร้องทั้งฉากรูปหัวมันมันมีมนต์อ่ะมันมีมนต์มนต์สะกดอันเนี้ยสิบคะแนนสิบให้สิบเอ็ดเพราะมันดีเกิน เอฟ ซี ขนลุกขนลุกอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพูดกันหรือรีวิวกันนั่นก็คือเรื่องของความตลกเฮฮานะครับตลกเฮฮานี่สิบเต็มสิบไม่หักนะครับตลกช่วงอีแหววพอถูกคายอ้อแล้วร้องเพลงโอ้ยขำกิ้งนี่ครับขำหัวเราะหัว <laughs> นึกภาพไปยังขำอยู่อยากรู้เป็นยังไงไปดูเองนะอันนี้คือเห็นข้อเท็จจริงที่มันรีวิวเดี๋ยวเราไปดูคลิปที่ดาราดังนักแสดงดังผู้กำกับดังพูดถึงหนังเรื่องนี้และตัวอย่างหนังเล็กๆน้อยๆนะที่สามารถจะเอามาให้ดูได้นะเพราะดูเยอะไม่ได้เพราะนี่เอามาจากเนเจอร์ที่ลงผ่านสื่อต่างๆนะเอามาให้พวกเราได้ดูว่าน่าเข้าไปดูไหมใครยังไม่เข้าไปดูเข้าไปดูนะครับและลุงมั่นใจว่าบอสโจได้ทำภาคสองต่อแน่เพราะบอสโจพูดว่าถ้าแปดสิบล้านจะมีภาคสองรวมทั้งเสี่ยนนท์ได้บวชแน่ร้อยล้านเสี่ยนนท์จะบวชพ่อกรรชัยได้รถอะไรนะรถรถบรรทุกเหรอแน่นอนที่ยอดถึงเนาะนี่แหละครับหนังดีต้องเป็นแบบนี้อ่ะดูคลิปครับ
หายกูบอกกับมึงแล้ว ปล่อยกู
โอ้ย อีเบล เฮ้ย
น่ากลัวมากเลยทุกคน
ใช่ คือมันสนุกตั้งแต่เริ่มต้นเลย แล้วก็ความเข้มข้นมันมีในในทุกๆฉาก
มันเหมือนกับเราไปนั่งดูหนังที่มันคล้ายๆโคนันน่ะ
ตอนเริ่มตกใจเลย
แต่หนังเรื่องนี้คายอ้อมันมีทั้งหนังผี มีทั้งตลก ทั้งตบมุกด้วยทั้งมัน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 ครบรสจริงๆครับ
ครบรส
ใช่
รสชาติเลยครับ
ควรที่จะไปดู
คนทางโซนภาคกลางอาจจะไม่รู้ว่าคายอ้อหมายความว่ายังไง หนังเรื่องนี้จะตอบโจทย์ทุกคนนะคะ
คนภาคกลางก็ดูได้ อยู่ต่างประเทศก็ดูได้
มันลึกลับ
คลายอ้อ
จังหวะแบบใจแบบกลัวเลยครับ ผมเป็นคนแบบใจเต้นเลย เล่นได้ถึงมากภาพหรือการเล่าเรื่องมันค่อนข้างจะสากลครับ มันค่อนข้างจะแมสมากเลยครับ คนทั่วประเทศดูได้หมดเลย คนต่างประเทศก็ยังดูได้ครับ มันจะทำให้เราเข้าใจเกี่ยวกับคายอ้อมากขึ้นครับ เล่าให้เราเข้าใจดีมากครับ เพราะว่าอธิบายทุกอย่างเชิญชวนทุกคนนะครับ มาดูหนังเรื่องคายอ้อด้วยนะครับ ก็ครบรสครับ มีทั้งความเชื่อวิถีชีวิต วัฒนธรรม ความเป็นคายอ้อจริง ๆ ครับ คุณจะได้อะไรมากกว่าคำว่าคายอ้อครับผมมันสุดมากครับ
แหละของของหมอลำเนาะ
บอกเลยว่าครบรสไม่ว่าจะเป็นแอคชั่นมันฮาสยองนี่ครบรสจริง
ๆ มันคุ้มค่ากับการรอคอย
ถ้าไม่ใช่คนอีสานสามารถดูได้นะคะ
เป็นเรื่องที่เข้าใจได้คนภาคอื่นก็ดูได้ค่ะ
ต่อให้ไม่ใช่คนอีสานนะคะ ก็สามารถดูเรื่องนี้ได้เข้าใจนะคะ เพราะเขามีซับภาษาไทยให้ค่ะ
น่าติดตามตลอดเวลานะครับ แล้วเรื่องอ่ะจะจะน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆพีคขึ้นเรื่อยๆ
คายอ้อนะคะ สนุกมากๆเลยจ้า
มันลึกลับ
คลายอ้อ
ฝากเชิญชวนทุกคนนะครับ มาดูหนังเรื่องคายอ้อด้วยนะครับ
อยากให้ทุกทุกคนรอติดตามกันนะครับ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ครับ
คุณจะได้อะไรมากกว่าคำว่าคายอ้อครับผม
หนังดีดีจริงครับ ใครยังไม่เข้าไปดูเข้าไปดูนะครับคายอ้อเพื่อลูกสาวเพื่อ อ่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็เพื่อเราจะได้รู้ความเป็นมาของหนังด้วย คลิปนี้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย <laughs>